โจ๊ะยาวเลยทีเดียวนะฮะถึงกับหอบเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนๆที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ที่มารอชมคอนเสิร์ตพวกเรานะคะแตนแบนด์นะคะ ทีมงานของของตั๊กแตนชลดานะคะ
ครับผม
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่มีโอกาสได้มารับใช้นะคะ
โอ้สุดยอดเลยครับวันนี้
ในงานปิดทองหลวงพ่อโตวัดอินทราวาสหรือว่าวัดประดู่นั่นเองเนาะนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสนะคะ พระครูประหลัดช่วงนะคะศรีลวัฒโนนะคะ แล้วก็พระอาจารย์วันลบนะคะ ซึ่งท่านติดต่อตั๊กแตนมาสองปีซ้อนแล้วนะปรบมือ
มาที่ไรก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับที่นี่นะฮะ
สองปีแล้ว
ครับผม
รอลุ้นว่าปีที่สามหลวงพ่อจะจองอีกไหม หนูสวยไหมคะ หนู หนูดำไหมคะ
ออกจากเขาขนาดนี้นะครับ
อะไรคะ ทางนู้นโวยวายอะไรคะ อะไรคะ มีอะไรคะ โอ้ โอ้น้องหนูรอนานเหรอลูก โอ้ตายแล้ว โอ้ตัวเล็กตัวน้อย
เอฟซีตัวเล็กครับ นะครับ
มารอพี่แตนนาน ขอบคุณมากนะลูกนะ
นี่เลย
โอ้ใครให้ตังค์หนูมาลูก ใครให้ตังค์มา ฮะ อะไรนะลูก อะไรนะลูก อะไรนะ พี่ตั๊กแตน หนูหนูมาตอบพี่แตนหน่อย พี่แตน พี่แตนตัวจริงอ่ะ น่ารักไหมลูก น่ารัก เดี๋ยวพี่แตนสวยไหมลูก สวย อ่ะ พี่แตนมีสี่สิบบาทให้ ขอบคุณนะลูกนะ น่ารักจริงๆเลยเนาะ โอ้โห โอ้ยขอบคุณมากนะคะ กุหลาบ กุหลาบสวยๆ มันก็มักจะคู่กับคนสวยๆ อันนี้ก็ของโปรดเป็นของคู่กัน
อะไรครับ
สตรอเบอรี่
โอ้สตรอเบอรี่
ขอบคุณมาก ให้สองเลยเหรอ ขอบคุณมากนะคะอู้ทำไมจะเอาถึงหนึ่ง ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ น่ารัก ขอบคุณมากนะ อะไรนะกินแล้วผิวสวย เดี๋ยว นี่บูลลี่เหรอ
ไม่ไม่สวยอยู่แล้วนะครับสวยอยู่แล้ว
เอาเหรอ
ก็จะได้สวยๆขึ้นไปอีก
อ๋อ อ๋อไม่ได้บูลลี่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อสวยจริงอืมขอบคุณมากนะคะ น่ารักเนาะ อุ้ยขออนุญาต ทางนี้อีกอุ้ยโทษนะคะ อุ้ย ไม่รู้ว่าแฟนคลับหนูตัวสั้นหรือว่ามือหนูมันไม่ยาวกันแน่เนี่ย ขอบคุณมากนะคะทุกคนค่ะ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ มันชื่นใจอ่ะดูดิมันใช้พัดได้ด้วยนะ มันหลอดอุ๊ยอันนี้อะไรคะ ฮะ อุ๊ยยำปูม้า ขอบคุณมากนะคะรู้ว่าหนูชอบกินแล้วก็ซื้อมาดูสิอืมขอบคุณมากนะคะ เอามาเร็วมาเร็วคนละร้อยละร้อยจ้ามาเลยจ้า มาเลยจ้าเมียงูจ้าเมียงู จ้าแม่ แม่ว่าไงจ้าแม่จ๋า อะไรนะแม่
ปลาร้าปลาร้า
ทำไมอ๋อแม่ถามทำไมแม่เอาปลาร้ามาขาย แม่ทุกวันนี้เขาจะไม่เห็นหนูเป็นนักร้องอยู่แล้วเนี่ย
ขายทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
หนูทำหลายอย่างเกิน
มีอะไรบ้างครับหัวหน้ายกตัวอย่าง
แน่นอนแหละ ร้องเพลงก็รับ
ครับ โอ้
พิธีกรก็เป็น commentator ก็เอา ละครก็เล่น ภาพยนตร์ก็รับ แม่ค้าก็ขาย ทุกวันเนี้ย
เอาตังเอาตังไปเก็บไว้ไหนครับวันนี้
อะไรนะ
เอาตังไปเก็บไว้ไหน
ก็ใช้ดิทุกวันนี้ยังไม่พอใช้อยู่เลย แม่ นี่ กล้วยหอม อะไรแม่
เมื่อเดือนที่แล้วอ่ะแม่ดูไอ้คอนเสิร์ตเธอ ยูทูบ อ่ะ อุ่นอุ่นสายบัวไม่ไหม้หมดหม้อเลย
จะสงสารหรือจะขำดี ดูตั๊กแตนไปด้วยอุ่นสายบัวไปด้วยไม่หมดหม้อเลย อุ๊ยเอ็นดูคุณแม่ขอบคุณมากนะจ๊ะแม่จ๋าขอบคุณนะคนนึงให้กล้วยคนนึงให้ตังค์ชีวิตมันเลิศเลิศ น่ารักแม่จ๋าขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอ้ตั้งใจมาซื้อปลาร้าแม่สั่งซื้อทางเพจเด้อ เฟซบุ๊ก ไอ้ตั๊กแตนทำมาค้าขายน่ะนะเออนั่นแหละ เออ ทางนี้ทางนี้แป๊บนึงขอบคุณมากนะคะ ตอนเด็กพี่ก็น่ารักเหมือนเราเนี่ยแหละ
นี่เลย จริงๆเลยนะครับหัวหน้าเรานี่เป็นขวัญใจคนแก่แล้วก็เด็กๆจริงๆ
ใช่น่ารักมากๆเลยขอบคุณมากเลย นะคะ ได้เลยค่ะ แม่ซื้อไปสิบขวดเลยเหรอแม่ แม่บอกเขาสิปลาร้าตั๊กแตนเป็นยังไงมั่ง
อร่อยมากเลย
ฟังนะหนูไม่ได้พูดเองนะหนูไม่ได้พูดเองนะแม่ปลาร้าบองแตนเป็นยังไงมั่ง
แซ่บหลาย
หนูไม่ได้พูดเออหนูไม่ได้พูดนี่แม่พูดเห็นไหม ไม่ได้ อะไรจ้ะแม่
หมีหมีแล้วแล้วก็ผัวเยอะๆอะ
อ๋อมีเยอะๆแล้วก็ผัวเยอะ
แม่ขอเพลงหมีหมีแล้วก็ผัวอ๋อ สามีรีเสิร์ฟ
ๆอ๋อ
ที่มีผัวทีเดียวสี่คนน่ะนะแม่ โอ้ยสำบายสำเปิดพัดลมใส่ แม่ดูเหงื่อหนูนี่ไหลยังไม่ยอมหยุดเลยเนี่ย เมื่อกี้เพลงเร็วฟาดไปกี่เพลงนะฮะ เออโทษแม่โทษนะหนูฝากกล้วยเข้าไปก่อนได้ปะ มันเริ่มหนักนะ หิวก็หิวได้บาทนี่ ขอบคุณมากเลยนะคะ น่ารัก ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ ครับ
โอ้โห
มีเด็กมาบอกรักดูสิ
สุดยอดเลยนะครับ
น่ารักเอ่อ โทษนะคะแล้วทางนี้ไม่มีแบงก์กับเขาบ้างเลยเหรอคะ ไม่จะทางนี้อ๋อ ขอบคุณมากนะคะ น่ารักที่สุด อะไรแม่แม่ยังไม่จบอีกนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอะไรแม่
ทำไมสวยจังเลยปีนี้
นี่ขนาดหนูเข้าสวนทุกวันหนูไปถากหญ้าหนูไปขุดปูขุดป่าขุด ดูดิ อะไรอะไร เมื่อวานก็ทอดกล้วยฉาบขายซื้อยัง ทางนี้มีด้วย ขอบพระคุณมากนะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะถึงแม้ว่าหนูจะพูดเยอะแต่หนูก็ร้องเยอะนะคะ ไม่ต้องห่วง รุ่นนี้นะยิ่งได้ตังค์ยิ่งร้อง
ร้องเพลงใช่ไหมครับ
ร้องเพลงสิจะให้ร้องอะไร
อ๋อ
ขอบคุณมากนะคะ ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ อย่าว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะหาว่าหนูเห็นแก่ตังค์ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นจ๋า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปฟังผลงานเพลงกันต่อเลยดีกว่าเพลงนี้มอบให้กับคนที่ คนที่ อกหักในช่วงนี้ อกหักอะ มันไม่ตายหรอก แต่สิ่งที่มันจะทำให้เราตาย คือการอดต่างหาก อืม ไม่มีผัวไม่มีเมีย ไม่เป็นไร แต่ไม่มีเงินไม่ได้ ชีวิตนี้ หากใครที่ผิดหวังหรือไม่สมหวัง หรือว่าโดนคนที่ตัวเองรักหักหลัง จงจำไว้ว่า ต่อไปนี้เราอย่าไปอ้อนวอนขอความรักและความเห็นใจจากใคร ขอทำไม ขอเพื่ออะไร ในเมื่อเราก็รักตัวเราเองได้ รักตัวเองให้มากๆนะคะทุกคน นี่คือความปรารถนาดีจากพวกเราแตนแบนด์ผู้ใดบ่ฮักก็ย้อนใจให้หมามันกินโลด ฮักกันมาตั้งโดน บอกคิดหลุดตอนน้องแน่บ่ เคลียร์ทิ้ง ปานขี้ไก่จบงานแต่นอ ความดีที่เคยสร้างมา ให้เคยเห็นค่าแน่บ่นอ หรือเห็นน้องเป็นแค่ไม้ลำปอ หักไว้ หอยไฟ เห็นว่าหักลา ก็อย่าทำร้ายเกินไปเด้อ ขอแฟนบ่แม่นขอควาย หยุดทำร้ายหัวใจน้องสาว ย้อนทิมให้มา สะได้จากใจน้องดวงนี้ น้องมันเป็นคนบ่ดี บ่ดีที่หักอายลา น้องสาว อายหักเขาสิลมสิตายปล่อยน้องคือจังบั้งไฟ ที่แล้วสิไปสิโต ก็สั่งอีกรอบนึงนะคะ นทิ่มให้มา น้องมันเป็นคนบ่ดี บ่ดีที่หักอายหลาย ไปกับเขาสา อายหักเขาสิลมสิตาย ปล่อยน้องคือจังบั้งไฟ สิแล้วสิไปสิโต กะสา น้องแค่คนผ่านทางบ่มีอิหยังให้อายต้องหา เป็นได้แค่คนรู้จัก เลือกเป็นคนหักบ่ได้ ดอกนา ปล่อยน้องคือจังบั้งไฟ ที่แล้วสิฟ้า สิโต กะสา